างศรีเมืองนะ โดยเรือข้ามฟากลำนี้ครับ
ฉีดเนี่ยยา
เดี๋ยวเรารอให้คนลงก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ลงไป โอ้นี่ เดี๋ยวเรานั่งฝั่งนี้เลย ครับ เรือข้ามฟากครับ นี่ อ่า นี่ครับบรรยากาศภายในเรือ ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ เดินอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับ เมื่อกี้คลิปที่แล้วเราก็ ไปเดิน <coughs> อยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับ ไปเดิน ดูไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมตอนนี้เราอยู่เราวนกลับมานะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะข้ามเรือนะครับ ข้ามเรือข้ามฟากไปท่าบางศรีเมืองนะครับ นี่แล้วก็ จะเดินไปท่าน้ำนนท์แล้วตอนนี้ โอ้โหนี่อันนี้เป็นร้านกุ้ยช่ายร้านดังเลยนะครับเนี่ย ร้านกุ้ยช่ายร้านดังของเมืองนนท์เลยนะครับ นี่ตรงนี้อยู่ที่ท่าน้ำนะครับท่าน้ำนนท์ คลิปนี้เราก็จะ ว่าจะข้ามเรือข้ามฟากนะครับ คลิปนี้เราจะข้ามเรือข้ามฟากไป ที่ท่าบางศรีเมืองนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเนี่ยมาถึงท่าน้ำนนท์ละ มาถึงท่าน้ำนนท์แล้วนี่ครับ โอ้นี่ หน้าหน้าเราตรงนู้นก็จะเป็น เป็นเรือนเจ้าพระยาสวยงามมากเลยครับเป็นเรือนไม้เก่า นะครับ สวยงามมากเลย นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ท่าเรือ ไปนั่งเรือข้ามฟากกันครับ เดี๋ยวรอเรือมาก่อนนะครับ เก็บบรรยากาศบริเวณท่าน้ำก่อน นะครับ นี่ดูบรรยากาศ รอบๆท่าน้ำนนท์ นี่คนก็ผู้โดยสารก็มารอนะครับ ก็ไปทางด้านในนู้นก็จะเป็น เป็นเรือด่วนนะครับเรือด่วนเจ้าพระยา นี่เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆนิดก่อน นี่อันนี้หอนาฬิกานะครับ นี่หอนาฬิกา ท่าน้ำนนท์ ตรงนี้มี ให้อาหารปลาด้วยตรงนี้ ครับ ก่อนเรือมาเดี๋ยวเราลองเดินดู บริเวณรอบๆนิดนึง นี่เป็นเรือนเจ้าพระยาเทศบาล นครนนท์ครับ ด้านในนู้นก็จะเป็นโรงพักตำรวจนะ เป็นโรงพักตำรวจ <laughs> แม่ค้าไล่นก นกบินกันเต็มเลยครับดูครับ นี่โหเต็มเลยเต็มท่าน้ำเลยนะ ครับ บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับนี่ โอ้โหนู่นก็มี ไก่อยู่บนหอนาฬิกานะครับ อย่างสวยงาม เดี๋ยวลองซูมดูเห็นไหมเอ่ย โอ้ไม่เคยเห็น <laughs> สวยงามมาก อ่าเรือข้ามมาแล้วเรือข้ามมาแล้ว เดี๋ยวเราจะรอไปเรือนะ นั่งเรือ ระหว่างเรือมาก็ให้เดินชมบรรยากาศในประมาณนี้ นี่หอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนบริเวณเรือ ท่าเรือข้ามฟาก นี่นะ ป่าเดี๋ยวเราเดิน เข้าไปรอด้านใน โอ้โหดูผักตบชวาเต็มเลย ฝั่งนี้ อืม เดี๋ยวเราลงไปที่ท่าเรือครับ
นั่งหนูนี่ไหมไม่รู้
เรือมาแล้วเนี่ย เรือมาแล้วเดี๋ยวเราลงไป ลงไปรอเรือที่โป๊ะอ่ะ นี่ ลงมาแล้ว เรือจะเข้าท่าแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปท่าบางศรีเมืองนะ โดยเรือข้ามฟากลำนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวเรารอให้คนลงก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ลงไป โอ้นี่ เดี๋ยวเรานั่งฝั่งนี้เลย ครับ เรือข้ามฟากครับ นี่ อ่า นี่ครับบรรยากาศภายในเรือ นะครับ ข้ามไปฝั่งฝั่งนู้นนู่น ท่าบางศรีเมือง เสียงเรือก็จะดังนิดนึง ฟังเสียงเรือไปกันแล้วกัน <laughs> ชมบรรยากาศ น้ำแรงมากตอนนี้ โอ้โห อากาศมันอ้าว อยู่บนเรือเสียงเรือดังแอดมินก็จะพูด ไม่ค่อยเยอะนะครับ พูดแข่งกับเรือเดี๋ยวเสียงเรือมันจะดังเรือเตรียมตัวจะออกแล้วครับ
ข้าวข้าวอย่างเงี้ย แรกก็เย็นดี
เมื่อวานตกวัด เนี่ยนะ เมื่อวานไปทวงตังค์ไอ้แย้มมา
ครับเรือออกจากท่าแล้วครับตอน
อะไรนะ
ทวงตังค์ไอ้แย้ม
นี้เรือออกจากท่าแล้ว
ทอดกฐินไปสองปีอ่ะยังเลยคืนมาเลย
นะครับ
เมื่อวานวัดได้
ข้ามไปฝั่งนู้นครับนู่นท่าบางศรีเมืองนะครับ
คนเยอะป่ะ
ไม่มีคนเลย เดินสบายดีไอ้แย้มนะ
อ้าวเราไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงจะเกี่ยวอะไร
อ้าวเราทอดกฐินไปสองปีเลยอ่ะ ไหนจะหยอดตู้บริจาคอีกครั้งแล้วก็ไม่
ไม่ได้บุญแล้วเดี๋ยวไปที่
อยากให้คุณโดนจับแล้ว
เออ เราได้บุญแน่เราทำไปแล้ว
เราทอดรวมกับครูบานี่ไงไม่สามภาระไงเป็นเจ้าภาพ ทอดไปสองปี แม้ก็ต้องอยู่ว่าได้กี่ก็ว่าเราก็หายไปสี่ล้านแล้วไม่ไม่ออกข่าวเลย
ไม่มีใครแจ้ง
เมื่อร้านทอดแล้วเจ้าภาพที่ร้านหาย ต้องเป็นสารพีแทน
แปดล้าน แปดล้าน
มีตาไม่ดาวเราไม่สวยพ่อมันไม่เอามาให้เราสงสารแต่เด็กก่อนนะ รุ่นเดียวกันจะแหววอ่ะ
ไอ้เด็กคนนั้นอ่ะ
แล้วเรียน มันเป็นรุ่นพี่ปีเรียนใน
ได้ไม่ได้ก็ได้ ใช่ป่ะ
เออ
แล้วแกคิดว่า
อ่า
แล้ว
หัวเขาอ่อนก็บอกหัวเขาอ่อน
แล้วหัวจับโยก
สวยมันเป็นรุ่นพี่
กี่ปี
พี่แจ๊บ
ไอ้ลูกเราอ่ะเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่มันปีนึง
พี่แจ๊บบวชนานจัดไม่เคยเห็น
หัวไง
เด็กแก้ผ้าให้ดู
แม้มันก็คงแก้ให้ดูตั้งแต่เล็กพ่อมันเอามาไว้ตั้งแต่เล็กแล้วแล้วมันก็มีผัวแล้วด้วย
โอ้มันก็คงจะมีแล้วแหละป่านนี้
มันมีผัวแล้ว
ไม่รู้กี่คนแล้วไม่รู้
แหมไปไม่ให้ดูจะให้ฟรีละสี่สิบล้าน
อ่าก็ได้ดูมั่งอ่ะ
ได้ดูเมียมันทำด้วย แท้หรอ
นี่ครับมาถึงท่าท่าบางศรีเมืองแล้วครับตอนนี้
ไม่รู้อ่ะมันก็คงจะ มันก็ไม่ยอมเสียอย่างนั้น
ท่าบางศรีเมืองแล้ว
ปิดไปปิดมา
สถานี เรือโดยสารเทศบาลเมืองบางศรีเมือง
สมัยนี้ไม่มีกล้อง
ไม่ลงตัว
ครับเดี๋ยวเราจะรอให้เขาขึ้น
แต่ถ้าเป็นแบบสมัยเมื่อก่อนนะไม่มีกล้องไม่มีอะไรรับรองรอด
เรือไปก่อนเนาะ
ลูกค้าบ้านเราไม่ฉันลูกบ้านเนี้ย ออกมาเดินกู้ใส่มาได้สองร้อย อาหารก็อีก เดียวไม่มีหน้าเลย ให้กินแล้วยังบำรุงทานอยู่
เดินหน้าหน่อย
เออมาบน บ้านใหญ่โตใส่
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยหน้าหน่อยหน้าหน่อย
แล้วร้านเราไม่
หายเข้าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปครับเรา
หายเข้าหน่อย
อ่าเราขึ้นแล้วขึ้นเรือแล้วครับ เนี่ยขึ้นมาจากเรือนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน จ่ายค่าโดยสารก่อน เทศบาล ท่าเรือสถานีเรือโดยสารบางศรีเมืองครับ โอ้ยขอโทษทีครับ นี่ครับ บางศรีเมือง ครับเดี๋ยวจ่ายค่าเรือก่อนครับ ขอบคุณครับ ครับ นี่ เราไม่เคยมาเดินเลยเดี๋ยวลองเดินดูนิดนึงครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ก็จะมีร้านค้านะ ร้านค้าขายของ อืม มันก็จะมีวินมีอะไรเนาะ เยอะแยะที่จะไปไหน โอ้ก็เป็นตลาด นี่ครับเทศบาล บางศรีเมือง เดี๋ยวเราจะลองเดินดูนิดนึงก่อน นะครับ ชมบรรยากาศก่อนก่อนปิดคลิป ผมก็จะมีร้านขายของนะ โอ้นี่วินเต็มเลยนี่จะไปไหน จะเรียกวินก็ได้เนี่ย ของขายของกินกับข้าวเยอะแยะครับ โอ้นี่วินท่าน้ำบางศรีเมืองครับ นี่มีสามล้อด้วย นี่ครับเมื่อกี้ ก็มี เจ้าที่เขาแนะนำนะ นั่งสามล้อยี่สิบบาท ก็ไปเที่ยว วัดเฉลิมพระเกียรติได้เลยครับ โอ้โอเคเลยนะ นี่บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นบางศรีเมืองสามสิบแปด โอ้นี่ก็จะมี มีวินรถสองแถว นะครับ ไม่มีร้านขายของนะ นี่ก็มีวินจอดอยู่นี่ไปบางกรวยนะครับ ท่าน้ำนนท์บางบัวทอง ตลาดบางบัวทองวัดสวนแก้วโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราลองเดินดูนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง อืม อืม นี่เราเพิ่งเคยเอ่ออะไร ข้ามมาเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้ โอเคก็จะประมาณนี้นะ นี่ บางบัวทอง เดี๋ยวลองเดินข้ามไปฝั่งนู้นนิดนึง ไหนๆข้ามมาแล้ว เดินดูว่า มีอะไรบ้างนะให้เก็บบรรยากาศรวมๆนี่ครับมีวินรถ รถสองแถวบางบัวทองท่าน้ำนนท์ สายหนึ่งศูนย์ศูนย์สามนะครับ นี่แล้วก็มีวินมีสามล้อ ครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลองเดินไปด้านบนไปเดินฝั่งนี้นิดนึง ก็จะมีของขายปกติเนาะ ตอนนี้อาจจะเป็นวันธรรมดานะก็จะดู เงียบๆหน่อย มีเซเว่นก็มีครับเซเว่นก็มี อืม อืม ฝั่งนู้น จะมีวิน มีมอเตอร์ไซค์มีสามล้อ นะครับ อืม โอเค มันมีตลาดนะฝั่งนี้ก็เป็นตลาด เดี๋ยวเดินดูนิดนึง อืม อืมฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดขายของนะครับ อืม อืมอืมนี่อันนี้ มีผลไม้ขายนะครับดูว่า น่ากินมากเลย มีกล้วยมีมะม่วง นี่ครับ ก็จะมีแผงขายนะตามปกติ โอ้นี่ครับ อันนี้ก็เงาะนะนี่เงาะ โลละห้าสิบโหน่าทานมาก นี่ครับ ท่าบางศรีเมือง ข้าวเหนียวมะม่วง โอ เค ก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะ นี่ ตลาดบางศรีเมือง ครับ นี่ก็เข้ามาที่จุด ท่าน้ำ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปที่ตรงนี้เนาะ ครับตลาดบางศรีเมืองครับ นี่เราเดินมาจาก เดินมาจากฝั่งฝั่งท่าน้ำนนท์แล้วเราข้ามมานะครับ อืม เราข้ามมาที่ท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ นี่ดูบรรยากาศ ครับ อืม โอเค เดินไปได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอพี่เขาเดินไปเดินไปเก็บบรรยากาศริมน้ำนิดขอบคุณครับ นี่ เออนี่เดินตรงนั้นก็มีร้านมีคาเฟ่นะ นี่ก็จะมีของขาย โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้ก็แล้วกัน ครับ อืม เงียบมาก ถ้าเป็นช่วง เอ่อเร่งด่วนนี่ก็คนคงจะเยอะนะครับคงใช้บริการเยอะ นี่ ก็จะประมาณนี้ ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ นี่เราข้ามมาจากนู่น ท่าน้ำ หอนาฬิกานนท์นะครับท่าน้ำนนท์ นั่งเรือข้ามฟากมานะครับ คนละสี่บาท มาที่ตลาดบางศรีเมือง ท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ นู่นตรงนู้นก็เป็นสะพานพระรามห้านู่นเห็นไกลๆอยู่ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยนะครับ ครับ เราก็เจอคลิปใหม่ เจอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ครับเดินจากท่าน้ำนนท์ ข้ามมา ท่าน้ำบางศรีเมือง นะครับ อืม แล้วไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องเราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีไปก่อนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ